สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวยี่กี่ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับแอดกำนันอีกแล้วนะคะ ในช่องแนวทางทำกิน My Way Official นะคะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปวิดีโอดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าแอดไม่ได้สนับสนุนใครให้เล่นการพนันนะคะ แต่สิ่งที่แอดทำก็คือเป็นความชอบส่วนตัวนะคะเพื่อนๆก็คือถ้าอะไรที่แอดทำแล้วก็ได้ผลจริงได้ผลลัพธ์จริงๆแอดก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ก็คือจากประสบการณ์โดยตรงของแอดนะคะ อย่างเช่นสูตรวันนี้นะคะ แต่ต้องขออภัยเพื่อนๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปคำนวณสูตรกันนะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆคนที่รอคลิปแอดอยู่นะคะ ไม่ได้มานานเลยเป็นเดือนนะคะ เพื่อนๆเพราะว่าแอดยุ่งหลายอย่างนะคะ เพื่อนๆหลังจากที่แฟนผ่าตัดแล้วลูกชายหายไม่สบายแล้วแอดก็ ต้องเดินทางกลับมาต่างประเทศกับแฟนนะคะ เพื่อที่จะมาอยู่ดูแลเขาสักพักหนึ่งนะคะแอดก็เลยไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาเลยนะคะ ก็ แอดเพิ่งจะซื้ออุปกรณ์ มานะคะ แล้วก็มาทำคลิปเมื่อ 2 วันที่แล้ว แล้วทีนี้คลิปที่อัดไปที่แล้วก็โหลดไม่ได้นะคะ เพื่อนแอดก็เลยแฟนก็เลยบอกว่ามาทำใหม่นะคะแอดก็เลยจะขอยกตัวอย่างวันนี้วันที่ 25 เมษายน 2565 นะคะเพื่อนๆเอา ผลลัพธ์ของวันนี้นะคะ ห้องฟ้านะคะมาทำการ คำนวณหาผล ที่จะทำสูตรต่อไปนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าสูตรนี้นะคะ เอาไปใช้ได้กับทุกห้องนะคะ ย้ำนะคะว่าทุกห้องนะคะ มันเป็นสูตรปักสิบบน7ตัว แล้วก็ปักสิบนี้ก็คือตายตัวนะคะ สามารถเล่นได้ตลอดนะคะ สามารถเล่นได้ทั้งวันเลย แต่ว่าทั้งวันของแอดนะที่นี้ก็คือ ไม่ใช่นั่งจิ้มทั้ง 88 รอบหรือว่า 200 กว่ารอบนะคะเพื่อนๆก็คือ ว่างก็ค่อยมาเล่นนะคะ ว่างก็ค่อยมาหยอดนะคะเพื่อนๆว่างไม่อยากจะคิดเยอะอยากเล่นปักก็คือเอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลยเอาเลขตัวเดียวเนี่ยตัวเดิมเนี่ยเล่นได้ทั้งวันเวลาที่เราจะเล่นจะจิ้มอย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็คือเลข 7 ตัวนี้นะคะ เอาไปปัก10บนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะคะแอดขอยกตัวอย่างรอบที่1ถึง10นะคะ เพื่อที่จะไปทำการหาผลเนาะการหาผลก็คือเราจะใช้เลข รอบ1ถึงรอบ10ของแต่ละวันตอนเช้านะคะเพื่อนๆของแต่ละวันนะคะ เราจะเอา2ตัวล่างนะคะ ก็คือ สูตรนี้แอดแกะมาจาก สูตรจับวินล่างทั้งวันนะคะ เพื่อนๆสูตรนี้นะคะ ยังใช้ได้อยู่จับวินล่างก็เดินดีนะคะ เราจะเริ่ม1ถึง10นะคะ เราจะเอา2ตัวล่างนะคะเพื่อนๆเราจะเอา2ตัวล่างนี้ เพื่อนๆอาจสงสัยว่าแอดไปโดนอะไรมาลูกชายเขียนนะคะเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะคะแอดรีบไม่ได้ล้างนะคะ อาจจะดูสกปรกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือแอดยกมาแล้วนะคะ ก็คือ2ตัวล่างแอดจะยกมาไว้ตรงนี้นะคะคำนวณให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าคำนวณยังไงเพื่อนๆหลายคนอาจจะดูแล้วว่าคำนวณแบบไหนของ ปักวินล่างคลิปก่อนที่แอดเคยทำไว้นะคะของแอดนะคะ อันนี้ก็คือเราจะเอาเลข 2 ตัวล่างนะคะ ของรอบที่ 1 ถึงรอบที่ 10 ไปทำการคำนวณไปนับนะคะเพื่อนๆว่า ตัวเลข0ถึง9เนี่ยตัวไหนจะเยอะนะคะ แล้วก็การที่เราจะเอาเลขตัวไหนออกมาเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ รอบที่1นะคะเราได้ 31นะคะ เราก็จะขีดไว้นะคะ1แล้วก็3แบบนี้นะคะเพื่อนๆรอบที่2นะคะ00นะคะ เราก็จะเอา00วางไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆรอบที่3นะคะเป็น11นะคะ เราก็จะขีดไปแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเบิ้ลก็คือขีด2ตัวเลยนะคะเพื่อนๆถ้าเป็นเบิ้ลก็คือขีด2ตัวเลย รอบที่4นะคะก็คือ71นะคะ1ก็มีอีก1นะคะ แล้วก็เป็น7แบบนี้นะคะเพื่อนๆรอบที่5ก็คือ79นะคะ ก็จะเอา7แล้วก็9มาไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆรอบที่6ก็คือ59นะคะ5แล้วก็9แบบนี้นะคะเพื่อนๆรอบที่7ก็คือ70นะคะ7แล้วก็0แบบนี้นะคะเพื่อนๆ70นะคะ รอบที่8ก็คือ06นะคะ0มา4ตัวแล้ว6มา1นะคะเพื่อนๆรอบที่9ก็คือ77นะคะ77อันนี้เป็น5นะคะ รอบที่10ก็คือ7กับ1นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆอันนี้แบบนี้นะคะเพื่อนๆก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เลขเราจะได้1 2 3 4 5 6 7ได้7ตัวพอดีนะคะเพื่อนๆเลขเราจะได้7ตัวพอดีอ่ะแอดขอยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าเราได้เลขไม่ถึง7ตัวนะคะ เราได้เลขไม่ถึง7ตัวนะคะ เราก็จะเริ่ม นับเอาตัวแรกนะคะ ก่อนแล้วก็มาตัวสุดท้ายนะคะของตัวที่ว่างนะคะ อย่างเช่นว่าสมมุติว่า เราได้เลข5ตัวนะคะ แล้วเราต้องการอีก2ตัวนะคะ สมมุติว่าเราได้เลข5ตัวแค่1 2 3 4แล้วก็เลข3นะคะเพื่อนๆค่าเลข2 4 5 6 8เหลือนะคะ เราก็จะเริ่มเอาตัวถัดไปก็คือเลข2แล้วก็เลข8แล้วก็เลข3แล้วก็เลข6แบบนี้นะคะ เพื่อนเราจะนับแบบนี้นะคะ เราจะนับกันแบบนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะเดี๋ยวแอดยกตัวอย่างก็คือ ถ้าสมมติว่า0 1 2 3 4 5 6 7 8 9แบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะเห็นเนาะสมมุติว่าเราได้เลขอย่างนี้นะคะ อย่างนี้1 2 3 4 5แบบนี้นะคะเพื่อนๆเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะเอานับเอาตัวเราอยากได้อีก2ตัวเพิ่มใช่ไหมคะเป็น7เนาะ1 2 3 4 5เราได้5ตัวแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มนับเอาตัวนี้นะคะ เราจะเอาตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะเพื่อนๆแต่ถ้าสมมุติว่าเราได้เลขแค่4ตัวนะคะเราได้เลขแค่4ตัวเราก็จะเอาเพิ่มมาอีกนะคะเป็นเลข1แล้วก็เลข7แบบนี้นะคะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะคะจากหัวแล้วก็ท้ายแล้วก็ขยับเข้ามาแล้วก็ขยับเข้ามาแบบนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือ วิธีการหาตัวเลขที่จะไปทำปัก10บนนะคะแต่อันนี้ก็คือ7ตัวพอดีนะคะครบเลยนะคะเราไม่ต้องไปหาอีกแล้วนะคะแต่ถ้าใครจะเอาไป จับวินล่างทั้งวันนะคะก็อย่างที่แอดบอกนะคะเราก็จะเพิ่มไปอีก1ตัวเป็น8ตัวนะคะเพราะว่าจับวินล่างมันจะใช้8ตัวนะคะเพื่อนๆเราก็จะเอา2นะคะไปทำการเพิ่มแอดเข้าไปนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือวิธีการคำนวณเพื่อที่จะเอาไปปัก10นะคะเพื่อนๆเลขที่เราได้ก็คือ0 1 3 5 6 7 9นะคะ7ตัว1 2 3 4 5 6 7อันนี้ก็คือ7ตัว7ตัวนี้นะคะส่วนใครที่จะเอาไปจับวินก็คือ0 1 2 3 5 6 7 9นะคะ8ตัว2 4 6 8อันนี้ก็คือจับวินล่างนะคะ วินล่างนะคะเพื่อนๆแต่ว่าอันเนี้ยแอดมาทำปัก10บน7ตัวให้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันนี้เลขเดินดีไหมวิธีการดูเลขสังเกตเลขนะคะว่าวันนี้เลขจะเดินดีไหมนะคะก็ให้ดูตั้งแต่รอบที่11ถึงรอบที่12นะคะเพื่อนๆถ้ารอบที่11 12เข้านะคะก็คือมันจะเดินยาวไปถึง20แต่ว่าระหว่างทางมันก็จะมีหลุด1รอบนะคะเพื่อนๆต้องสังเกตต้องดูด้วยนะคะว่า ถ้าเราเล่นไปถึงรอบที่4ที่5เนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจก็ไม่ต้องหยอดก็ได้นะคะเพราะว่ามันจะมีหลุด1รอบนะคะเพื่อนๆแต่บางวันมันก็ไม่หลุดเลยนะคะก็เดินตั้งแต่รอบที่11ถึงรอบที่20เลยนะคะก็คือการที่เราจะสังเกตว่ามันจะเดินดีไหมเราก็ต้องสังเกตที่รอบที่11แล้วก็12นะคะแต่ถ้าเข้าหลุดอย่างนี้มันก็จะเดินไม่ค่อยดีรอบที่11ถึงรอบที่20เนี่ยมันก็จะเดินไม่ค่อยดีไม่เดินยาวนะคะมันก็จะไปเดินอีกทีช่วง30 50 60หรือดึกๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆมันจะเดินยาวเลยอย่างนี้นะคะก็คือการสังเกตเลขว่าปัก10บนสูตรนี้มันจะเดินดีไหมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่าวันนี้เลขจะเดินดีไหมนะคะเพื่อนๆเราก็จะเอาอันนี้นะคะ0 1 3 5 6 7 9นะคะ0 1 3 5 6 7 9อันนี้นะคะอันนี้ก็คือถ้าเกิดไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆคือแอดมาทำให้ดูว่ามันเป็นการคำนวณแบบนี้นะคะเพื่อนๆอ่ะ ไปดูกันเลยนะคะรอบแรกนะคะปัก10บนนะคะอย่าลืมนะคะรอบที่11ประเดิมเลยนะคะรอบที่11อยู่ตรงนี้นะคะเข้านะคะเลข9นะคะรอบที่12เลข3นะคะเข้านะคะเพื่อนๆแบบนี้นะคะรอบที่13นะคะเลข1นะคะเข้านะคะนี่นะคะเพื่อนๆรอบที่14นะคะเลข5นะคะเข้านะคะนี่นะคะเพื่อนๆรอบที่15นะคะ7นะคะ7อยู่ตรง อ่ะแอดต้องขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้มีสายเข้านะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ รอบที่ 15 ก็คือ 7 เข้านะคะเพื่อนๆรอบที่ 15 ก็คือ 7 เข้ารอบที่ 16 ก็คือ 2 อันนี้ก็คือมันหลุดนะคะเพื่อนๆอันนี้หลุดอ่ะหลุดนะคะนี่นะคะเราเดินมา 4-5 รอบนะคะ อย่าลืมนะคะที่แอดบอกนะคะ ประมาณ 4-5 รอบเราต้องหยุด 1 รอบ แล้วก็เดินต่อนะคะ ถ้ามันเข้ารอบที่ 11 12 นะคะ 1 1 1 2 3 4 5 5 พอดีนะคะเพื่อนๆแล้วเราไปต่อกันที่รอบที่17นะคะ รอบที่ 17 ก็ 7 เข้านะคะ อยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆรอบที่ 18 ก็คือ 5 เข้าอยู่ตรงนี้นะคะ รอบที่ 19 ก็คือ 6 เข้านะคะ อันนี้ก็คือวันนี้ก็คือเดินยาวๆเลยนะคะสำหรับสูตรปักสิบบน7ตัวนะคะ สูตรตายตัวนะคะเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้ ก็จะเดินประมาณนี้นะคะสำหรับการดูก็คือดูรอบที่ 11 แล้วก็ 12 เป็นหลักนะคะ เพื่อนๆถ้า 11 12 เข้าก็คือมันเดินแน่นอนนะคะ เพื่อนๆเดินยาวแน่นอนนะคะ ก็หยอดก็ได้เกินคุ้มได้ เยอะกว่าเสียประมาณนี้แอดต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีภาษาไทยแอดก็ลืมเหมือนกันว่ามันพูดว่ายังไงนะคะเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะคะ สตันไปนิดนึงไปแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆอ่ะก็ได้เกินคุ้ม ได้เกินได้เยอะกว่าเสียได้เยอะกว่าเสียนะคะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจนะคะ ก็รอไปหยอดช่วง เย็นๆก็ได้นะคะ สูตรนี้นะคะ แต่ว่าถ้าสูตรนี้จะทำเงินจริงๆนะคะแอดแนะนำให้เล่นตอนเช้านะคะ รอบที่ 11 ถึงรอบที่ 20 นะคะ มันก็จะเดินยาวนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าใครที่ยังแบบว่า ไม่รู้ว่ามันจะเล่นได้จริงไหมนะคะ ก็ลองไปเทสสัก1อาทิตย์ดูก่อนนะคะเพื่อนๆลองเดินตั้งแต่รอบที่ 11 ไปถึงรอบที่ 88 ดูก็ได้นะคะ ว่าลองเอาผลลัพธ์นะคะ มาคำนวณดูแล้วก็มาไล่ดูว่ามันเดินดีจริงไหมมันเดินจริงหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็สำหรับสูตรนี้นะคะ ก็ลองเอาไปเทสกันได้เลย ลองเอาไป ใช้กันได้เลยนะคะ ก็ใช้ได้ทุก ห้องนะคะเพื่อนๆต้องบอกก่อนนะว่าใช้ได้ทุกห้องนะคะ ไม่ได้จำเป็นแค่ห้องฟ้าห้องเดียวนะคะ ห้องอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็การคำนวณก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะคะว่าคำนวณยังไงนะคะ ถ้าเรา ได้เลขไม่เพียงพอที่เราจะไปทำการปักสิบบนก็คือนับจากตัวหน้าแล้วก็ตัวหลังนะคะ เพื่อนๆนับย้อนกลับเข้ามาย้อนกลับเข้ามานะคะ เพื่อนๆก็คือการคำนวณก็จะประมาณนี้นะคะ ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจที่แอดทำให้ดูนะคะ ถ้าเกิด ไม่เข้าใจอะไรยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาไล่ตอบนะคะ ทุกวันตอนนี้ปัจจุบันนี้แอดก็กำลังไล่ตอบแชท ไล่ตอบคอมเมนต์อยู่นะคะ ก็ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ตลอดไปนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้แอดต้องขอตัวไปก่อนนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตาม EP ถัดไปนะคะ เดี๋ยวแอดจะมา ทำการคำนวณอีกสูตรหนึ่งนะคะ เป็นสูตรใหม่ที่แอด อุบอิบไว้นะคะ <laughs> ยังไม่ได้เอาออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็เดี๋ยวเอา EP ถัดไปนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาสูตรนั้นมาทำให้ดูนะคะเพื่อนๆยังไงก็ ขอตัวก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ